ครับ สวัสดีครับ ก็บ่าย 1 โมงแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวจะพากันไปกินก๋วยเตี๋ยวครับ นะ เราหิวยัง
ครับ
ฮะ หิวแล้ว ไป กลับมาค่อยกลบไหม หรือว่าจะให้น้ำเต็มก่อน ถ้าน้ำเต็มแล้วก็บ่าย 2 อีกแล้วเนาะ อันนี้มันบ่าย 1 กว่าแล้วนี่ ไปดูเครื่อง
กลบถึงไหนแล้ว
นี่ถึงนี้แล้ว ไป เดี๋ยวเรากลับมาค่อยกลบก็ได้ครับ รถตัดติดอยู่
หิวข้าว
นั่นแหละ ไป ไปถามเขาดูหน่อย ก็เดินกลบท่อแล้วครับ ดูดน้ำเอาน้ำขึ้น เปิดน้ำก็ไหลแล้ว ไหนลองเปิดโชว์ตัวนี้หน่อยสิ ไหลไหม อ้าว โอเค อ้าว แจ๋วครับ ไหลแล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวเราเดินไปดูเครื่องกันครับว่า น้ำมันจะพอเต็มแถงเต็มถังหรือเปล่า จารย์ชูก็ทำการกลบก็เหลืออีกนิดเดียว แต่มันบ่ายโมงแล้ว เดี๋ยวพากันไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนครับ พากันไปกินก๋วยเตี๋ยว
อัตโนมัติ
ไอ้นู้นก็เย็นอันนี้ก็เย็นคูณสองเขาว่างั้น ฮะกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
อัตโนมัติ
กินก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวค่อยมากรบดูท่อเขาสิแล้วแต่เขาจะจัดไปเนาะ เอออันนั้น
อย่างนี้ก็ได้
เออ ถ้าใส่กับจมูกนี่เป็นนักบินเลยได้น่ะนะ โอ้
ปรับน้ำยาได้
เย็นไหม ฉ่ำไหม ฉ่ำ อันไหนกดกระต่ายอ่ะ
นะ
ก็ไม่มีมีกระต่ายมีดิ
มีอยู่อ่ะ นี่เลย
โอ้นี่เขาปรับตัวนี้ นี่มันต้องกดที่โหมดนี่ ตาย ตายเตาต้องกดที่โหมด
เอ๊ะเขาอะไร
เป็นไง
เอาเราล่ะ
ไปให้ไปดูว่ามัน นั่นไหม
วัดยังไงวะ
ถ้าน้ำมันนี่มันก็เต็มแล้วมั้งประมาณนี้แล้วใช่ไหมล่ะ
เต็มแล้วนะ
ฮะถ้าเต็มมันก็ล้นเลยเนาะ ไอ้นั่นมันไอ้ก๊อกนั่นมันไม่ไหล ไม่ใช่มันตันบ่
ไหน
ไอ้ก๊อกใกล้ๆนั่นแหละ
บอก
เออ ไอ้ที่พอเราดูน้ำไม่ขึ้นเพราะมันนั่นแหละ
ตันตรงไหนตันข้างในนะมั้ง
ก็นั่นแหละตัน ตรงท่อเนี่ย โอ้ ไม่เสียวตูด
ไม่เชียวไม่ต้องกลัวเลย
ไม่ต้องกลัวเลยครับรุ่นนี้
ลบลีกได้สบาย
ใช่ไม่ต้องหลบเลยแหละเดินประจันหน้าไปเลยแหละ จะไปไหนไปดูเครื่องก่อน
เนาะ บอกว่าไปกินข้าวเนาะ
กินก๋วยเตี๋ยวกินข้าว
เตียว เตียว
กินก๋วยเตี๋ยว
ไป
ทุกวันนี้เขากำลังฮิตภาษาเขมรกันนี่
เตียวนะ
สีก๋วยเตี๋ยว
เออเหรอ
เขาไม่ต้องพูดว่ากินก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้หรอกเขาพูดเลยสีก๋วยเตี๋ยว
มันอะไร
สีก๋วยเตี๋ยว
เตียว
เขาตะโกนนะสีก๋วยเตี๋ยว
โอ้เรามาแล้ว
ถ้ามันเต็มมันก็ล้นแล้ว แต่มันก็ได้น้ำเยอะอยู่ นั่นน่ะ ใช่ไหม
เต็มแล้ว
ฮะ
เต็มแล้ว
เห็นไหมถ้ามันเต็มมันก็ล้นแหละเนาะ ต้องเอาไมคโครมาขึ้นดูอีกป่ะ
อ๋อ เดี๋ยวก็เต็ม
ต้องเอาบันไดมาพิงแล้วใช่ไหม พิงดูน้ำ
นี่ เกือบเต็มแล้ว
อ๋อเกือบแล้ว
ลองใช้
ก็ถึงว่าเลยมัน 2,000 ลิตรเครื่องดูดจนขนาดนี้ต่อให้ท่อเล็กขนาดไหนมันก็เต็ม ผู้เชี่ยวชาญการเคาะถัง
นี่แล้ว
รู้ด้วย
แต่นี่ทำไมไม่ออก
<laughs> นะ
ฮะ
สงสัยมันตันข้างในนู่นแหละ มันต้องถอดไอ้ตัวนี้แหละแก้ไขมาไม่ออกเลยอ่ะ ไอ้ก๊อกสองอ่ะมันไม่ออก แต่ก๊อกหนึ่งอ่ะออก ไอ้นั่นก๊อกนู้นยาวก๊อกหนึ่งนั่นน่ะ ตันตัวนั้นแหละ
เพราะมันขึ้นโมดิน
ไม่มีน้ำเลยน่ะ อันนั้นเต็ม
อันนี้ไม่มี มันตันอะไรมันตันครับ
แล้วที่ตอนเขาปั๊มน้ำนะเขาปั๊มเข้าตัวไหน
ฮะ
เขาปั๊มเข้าตัวไหนตอนที่
ตัวนี้เลย
ฮะ
ตัวนี้เลย
เขา ไอ้ก๊อกแรก ก๊อกสองปล่อยน้ำ ใช่ไหม <laughs> ทำท่าแบบงงๆ <laughs> บอกไม่รู้ก็จบ เราไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนไหมหรือว่าให้มันเต็มก่อน ฮะ
มันเต็มแล้วเนี่ย
นั่น
เอาแค่นี้เลย
ก็แค่นี้มันจะได้ไหมวันไอ้2 วันนะ
ได้อยู่ รั่วตรงนี้เลย นี่มันก็ขึ้นน้อยๆมันก็ยก
มันก็ของมันนี่แหละจะเอา เดี๋ยวตรงนี้หญ้าเกิดเต็มเลยคือดูเด้อ พอน้ำเวลาน้ำมันมีเพื่อมันหยดตลอด ดินชุ่มชื้นตลอด
โอ้ยร้อน
เป็นแบบไหนปิดไหม ดับก่อนไหม
ดับเลย
ดับแล้วค่อยมาติดใหม่ กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จก่อนค่อยมาติดใหม่ เดี๋ยวเราพากันไปกินก๋วยเตี๋ยวกันครับ เดี๋ยวกลับมา แก้ไขกันใหม่ บ๊ายบายครับ